คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมซ้อมทำ Challenge Duo สี่ เฟก หก พี กับจุดแคมป์ที่ยากที่สุดในเกม Killing Floor ภาคหนึ่ง ซึ่งผมดูโอกับเพื่อนของผมน้องปางซีของเรา เธอผู้นี้เป็นเซียน Killing Floor ภาคหนึ่งมานาน แล้วก็เคยแข่งทัวร์นาเมนต์ Killing Floor ภาคหนึ่งกับตีฝรั่งด้วย ที่ผมลงคลิปนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผมโคตรประทับใจมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของการเล่นเกม Killing Floor ของผมเลย คือจะหาว่าผมพูดเวอร์ก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้ผู้ชมไปดูช่องของน้องปางซีของเรา เผื่อใครที่อยากจะเห็น skill play แล้วก็เทคนิคลับในการเล่น sharpshooter แบบแม่นๆนะ ผมแนะนำช่องนี้เลย ส่วนในคลิปซ้อมนี้ผมก็ตัดมาแค่ตอนเล่น wave สิบผ่าน เพราะว่าผมกับน้องปางเนี่ยเล่นหลายรอบมากๆนะ คือรีหลายรอบอะ่ะ เออแพ้บ่อยกับจุดแคมป์ที่ยากที่สุดในเกม เอาจริงเป็นเพราะว่าผม skill issue ด้วยนะ คือผมยิงได้ไม่แม่นเท่าไหร่นะ แต่ผิดกับน้องปางฮะ น้องปางนี่ยิงแม่นจนผมแบบจนผมร้องว้าวอะ่ะ คือแบบขนาดตอนที่ผมพยายามเก็บตัวเซเลนแค่ระยะใกล้เนี่ย ผมยังยิงไม่โดนเลย แต่น้องปางฮะ sniper สิบห้า เมตร ยิงแม่นเข้าหัวทุกนัด คือคือมันโคตรสุดจริง pro player ของแท้เลย เนี่ยก็ขอฝากไฮไลท์คลิปนี้ไว้ด้วยนะฮะ
Thank you.
Cover me, I'm reloading.
โอ้โห เชี่ย วิ่งก่อน
ยังไง วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอารอบนี้รอดแล้วนะรอบนี้มีเกาะด้วย
อืออุ้ย no damage ด้วยนี่หว่าเจ๊เจ้ อ่ะเดี๋ยวเก่งแล้วครับคุณดูคนนี้ครับ คุณดูคนนี้ไว้นะครับ วีนปางซี number one player Killing Floor one Thailand no damage อ่ะ พี่แกสอยไซเลนโคตรแม่นอ่ะ no scope ด้วยมั้ง แบบสอยไซเลนช่วยช่วยผมสี่ห้าตัวเห็นอยู่เมื่อกี้ ในขณะที่ผมขณะที่ผมแบบ ชะงัก ยิงไม่โดนอ่ะ
ใช้ scope ลุงใช้ scope no scope ก็เวอร์ไป
<laughs> มันคือมันแทบ no scope เลยมันคือมันไวมากอะ คือผมว่าไม่เวอร์นะมันพอๆกันเลยอะคือมันโคตรไว
ผมใช้ scope ยิงนะลุง no scope ไม่เวอร์ไปอันนั้นยิงบอดแล้วนะ
<laughs> เนี่ยฮะเดี๋ยว เออ อันนี้อันนี้คือเพื่อนผมนะน้องปาง ก็ฝากช่องน้องปางด้วยฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ช่องนี้เลยฝีมือโหดมาก ช่อง <coughs> เฮ้ย ปางซี อ่ะไปติดตามก็ได้นะครับ อันนี้ช่องน้องปาง
Got some rare things on sale, stranger.
จริงๆคนเก่งๆแบบนี้มันต้อง มันต้องได้ยอดวิวเยอะ โอ้เชด สตีครับ เงี้ยมาแล้ว
สวยดูสวย
อันนี้ไม่สวยแล้วครับ ถ้ามี อีห่านจิกไซเลน ขอถอยแป๊บ โอเค สุดยอดครับ ผมครับ ดันกลับได้ โอ้โห ไวมาก สุดยอด สวยครับ สวยสวยสวย
New mag, give me a sec. Can't you see I'm reloading? New mag, give me a sec. Reloading! Can't you see I'm reloading? New mag, give me a sec. Hold on a tick, I'm reloading. Hold on a tick, I'm reloading. Hold on a tick, I'm reloading. Can't you see I'm reloading?
เฮ้ยจริงปะเนี่ย เอาเอาแล้วเอาแล้ว
New mag, give me a sec. Can't you see I'm reloading? Hold on a tick, I'm reloading. Can't you see I'm reloading? Can't you see I'm reloading?
เป็นเหี้ยอะไรครับอีทอะไรครับฮะอีทอะไรอีทอะไรอีทอะไร เออว้าว
ว้
เก็บกดละ เย้ทุกคนผมผ่านแล้วครับ ผมฝันดีแล้ว ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือแค่ซ้อมนะฮะ จริงๆแล้ว Challenge สี่ Fake หก พี เนี่ย ผมยังไม่ผ่านสัก map เลยนะ ผ่านในที่นี้จะหมายถึงเล่นตั้งแต่ต้นยันจบ wave แล้วผ่านโดยที่ไม่มีการ re wave ใหม่ แล้วก็ห้ามใช้ musket เป็นอาวุธเสริมด้วยนะ ให้ใช้ได้แค่ แอล เอ อาร์ เท่านั้น อันนี้คือเงื่อนไขที่ผมตั้ง Challenge ไว้กับตัวเอง เป้าหมายหลักๆของผมคือทำ Challenge สี่ Fake หก พี ให้ผ่านสัก map ก็ยังดีนะ ก่อนที่ตัวเกมเต็ม Killing Floor สาม จะมา ซึ่งเอาจริงผมว่าโชคดีนะ ที่ตัวเกม Killing Floor สาม มันเลื่อนอะเออ ยังไงก็ขอฝากคอนเทนต์ใน live stream ทุกสัปดาห์ด้วยนะของผม ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้มา stream บ่อยมาก แต่ว่าทุกสัปดาห์เนี่ย ผมจะนี่แหละฮะ มานั่งทำ Challenge Killing Floor ภาคหนึ่งเรื่อยๆจนกว่าจะผ่าน รวมถึงผมจะมีช่วงที่พาคนดูเนี่ย เก็บ Achievement Hell on Earth ภาคหนึ่งด้วยนะสำหรับใครที่อยากเก็บ Achievement ก็แวะมาจอยกันได้นะฮะ ก็ผมเล่นภาคหนึ่งทุกวันอาทิตย์ช่วงบ่ายนะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูถึงตอนนี้ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ